เรามาวัดถ้ำเขาหลวง ที่เพชรบุรีนะครับ ทางขึ้นเขามาหน่อยเดียว รถเราจอดตรงนู้นตรงนี้จุดจำหน่ายบัตร ว้า <laughs> เอากล้องเหรอ
นี่คือคนสวย
คนสวยเหรอ จุดจำหน่ายบัตรยังไงอะเข้าข้างในเหรอ
เลือดเนี่ย
อืม หรือว่าไม่ต้องเข้าไม่ต้องจ่ายซื้อบัตร ข้างในเหรอ ใช่ไหมไม่ต้อง
อ้าว
อะไร
แคะมันใช่ไหม ใช่
ไหนอะ
ก็มันไม่ได้หลุดแต่ตอนแรก
ไม่ต้อง
ห้า
แต่ไม่ต้องจำนะไม่ต้องซื้อบัตรหรอเข้าได้เลย
นิ้วดันดัน
เท้าหยุดเดิน
พารีบเดินหลุดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดหรอปะ
โอ้โห
ห้ามให้อาหารลิงเฮ้ย
มีลิงด้วย อย่างนี้คันเลนเข้าไม่ได้นะ
เท้า
เขาจะหิว
ไหนอะ
ห้ามให้อาหารลิง
อยู่ไหนอะ
หมาไง
ป่าหนึ่ง
ทางลงนี่ต้องขึ้นแล้วก็ลงนี่
เพื่อนทางไหน
ขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงทางลงข้ามเขาหลวง ขึ้นแล้วก็ลง
โอ้โหนึกว่าที่สระน้ำแล้วเนี่ย
โอ้
ทางอะไรไหมหมายถึงว่า
สามคน
ห้ามให้อาหารลิง
เดี๋ยวตอนนี้มันจะหล่นต้องเอานิ้วล็อกนิ้วมัน
อ๋อมันจะหล่นขึ้นหล่นลง
เนาะ ไม่มีอยากให้มีอาหาร
ป๊าป๊าอยู่
มีความชันมาก ทางลงถ้ำเขาหลวง
โอ้โห
ร้อยเมตรสูงถ้ำเก้าสิบสองเมตรมีบันไดเก้าสิบเก้าขั้น
โอ้โห
ทุกบทรู้ทุกคน ตื่นเต้นนะเนี่ย ทางขึ้นชันมากนะครับ
พี่หนุ่ย อันนี้ใช่ที่ไอ้นั่นเปล่าที่โอ๊ตปราโมทมาที่พายักษ์ห่างมา
ใช่เหรอ
ที่มันมีลิงที่ยักษ์มัน
เราก็เหมือนว่ะเนาะ
เดินขึ้นอ่ะ
ใช่หรอแต่เขาไม่ได้ลงเข้าเขาไม่ได้ลงข้ามเลยพึ่ง
เพชรบุรี อ๋อ
อืม อืม อย่างนี้
มียี่สิบเขาบอ
ก็เนี่ยทางลง
อืม
กว่ามีเก้าเก้าขั้นครับ
ข้างล่างก็มี
นับเป็นยี่สิบขั้น
ไปดูแบบนี้สิเขาเกาะดีๆนะ ลูก ไม่ค่อยดี ทางลงชัน
เอาเสียงค่อยเดินลูก
เดี๋ยวพิงถ่ายทางลงเสร็จพิงก็โดดกด ดีๆโอ้ย ตื่นเต้น
ไปแล้วไม่รอแล้ว
อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่
แม่อยากจับคอ
เขาจับ
มามากราบขอบด้านนี้ค่ะมาเร็ว
จับข้ามบันได จับจับราวบันไดเขา พอจับราวบันไดมองพื้นไม่ต้องมองลงล่างมองพื้นมองบันไดอย่างเดียวมองบันไดอย่างเดียว มองบันไดอย่างเดียว
โอ้ยไอ้ขาเป็นอะไรอะขา
ไหน
ผื่นเต็มเลยที่ดินเต็มเลย
ไหน คือเป็นไรวะแพ้ได้ปะวะ
แก้มเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ทันไหม
คอลีนป่ะ
เออว่ะแพ้เลย
เขาทาอะไรอ่ะ
มองมองอย่างนี้นะมองลงไปทีละขั้นนะ
จะมีทาอะไร
พิงพอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พี่นี่อ่านขึ้นไปข้างบน
อืม สูงมากอ่ะ ถึงแล้วเราต้องถึงแล้ว โอ้ ลงลื่นนะ
นั่นไง
เอาอย่าเข้าไปนะ
ผมอะไร
เอาไม่กัดเลย
ถึงแล้วสูงไหมลูก แม่นอนนี่ลูก เรามาถึงวัดถ้ำเขาหลวงแล้วนะครับ อันนี้ลงมาข้างล่างแล้ว ด้านบนจะเป็น ช่อง
ไม่ใส่รองเท้าก่อน มันมีเสียงด้วย
มีพระนอนนะครับ มีพระนอนที่เป็นพระพุทธรูปแล้วก็พระนอนที่เป็นพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ก็นอนนะครับ นะครับพระนอน แม่ ท่านคงเหนื่อยนะครับหลับปุ๋ยเลย ถ่าย ให้ดูกว้าง
ถ้ามี ระวังลิง ระวังลิง
อือหือ อืม มันมีทางเข้าสองทาง โอ้ เรามาอยู่ที่จุดนี้แล้ว จุดเดิมที่เรามา เดินย้อนกลับนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ หอก็เป็นแถวๆ กลับแล้วครับเนี่ย